หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ แล้วก็พรบคอม พี ดี พี เอ ใช่ปะในเรื่องที่เขาเอาใบแจ้งความที่มีชื่อนามสกุลพี่ปูมามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมันก็ไม่ได้ค่ะ กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำได้นะคะ
อืม
แล้วก็ทวงหนี้ออกสื่อก็ไม่ได้ค่ะ
อืม อันนี้คือเป็นคดีอาญา
อาญา
จะมีฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายมีแพ่งไหม
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะ
มีฟ้องแพ่งด้วยเหรอคะ
แน่นอนครับแพ่งเนี่ยบอกเลยว่าฟ้องแน่นอนนะครับทุกคดีที่มีการฟ้องอาญาไปก่อนนี้เราจะฟ้องแพ่งตามหลังนะครับมูลค่าความเสียหายก็ตามตามคุณสมบัติของพี่ปูเลยนะครับควรจะเรียกค่าเสียหายเราเลือกเต็มแม็กซ์นะครับสิบล้านก็สิบล้านนะครับ
อ๋อ เพราะคนจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมตั้งแต่ปีที่แล้วทำไมเพิ่งมาฟ้องดีเลย์
ก็ทุกๆคนก็ทราบว่าเขาไปออกทุกสื่อทุกช่องหลายรายการใช่ไหมคะ แล้วก็พี่ปูก็ดูไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าพอมันดูแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริง เราก็เกิดอาการเครียดแล้วก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องทานยาด้วย
แล้วอย่างพี่ของลิลลี่เขาบอกว่าเขาติดหนี้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันอันนี้อันนี้ยังยังไม่พูดถึงดีกว่าเดี๋ยวมีคดีเพิ่มอีก เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ลิลลี่พาเอ่อเพื่อนเขาเข้ามาหาพี่ปูแล้วให้พี่ปูต้องเป็นหนี้เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกก็เข้ามาถามว่าเกลียดอะไรเขาขนาดนั้นถึงมาฟ้องเขา
เกลียดอะไรเขาต้องถามเขาดีกว่าว่าเขาเกลียดอะไรพี่เหรอคะถึงได้ทำกับพี่ถึงขนาดนี้ค่ะ
คือลิลลี่ก็มองในมุมเขาอะนะว่าเออหรือพี่ปูไม่อยากให้เขาอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าที่มีต้องฟ้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็อยากให้อยู่เขาอยู่ประเทศไทยหรือ
ไอ้นั้นเป็นเรื่องหลังหลังจากนี้นะ มันมันไม่ได้จบแค่ที่ศาลมันบางคนก็จบที่ตมก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหม หรือแรงงานก็ได้